สวัสดีครับผู้สื่อข่าวที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณเรืองไกรนะครับที่ได้มายื่นคำร้องให้ผมดำเนินการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ ให้มันยุติเสร็จสิ้นนะครับตามกระบวนการตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายนะครับในวันนี้จะมาคุยกับผู้สื่อข่าวสองเรื่องด้วยกันคือเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องท่านนายกรัฐมนตรีนะพักบ้านหลวงได้เมื่อวานนี้ไปแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งกรณีที่ถ้าท่านจำได้ คุณเยาวรัตน์นิรันดรนะครับถูกพี่สาว แจ้งความดำเนินคดีแล้วก็มีการ ฟ้องร้องอะไรต่างๆซึ่งไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ สำหรับเรื่องแรก เมื่อวานนี้ท่านคงทราบ ผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วใช่ไหมครับว่าคุณประยุทธ์สามารถอยู่บ้านพัก ของกองทัพบกนะซึ่งได้ออกระเบียบอะไรต่างๆไว้ให้นะอดีตผู้บัญชาการทหารบก นะครับซึ่งทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะอะไรต่างๆนั้นนะสามารถอยู่บ้านพักได้ด้วยมติเก้าต่อศูนย์คุณเรืองไกรได้มายื่นนะครับเอกสารวันนี้ผมฟังดูแล้วนะครับ อ่าก็พอจะจับประเด็นได้ง่ายๆว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะฮะจริงๆแล้วบุคคลโดยทั่วไปอาจจะเข้าใจว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วนะครับมันก็มีผลผูกพันตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบเอ็ดนะครับใครจะไปตรวจสอบใครจะไปดำเนินการหรืออะไรต่างๆอีกไม่ได้นะครับแต่เมื่อนะฝั่งคุณเรืองไกรแล้วเราก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่า กรณีที่กองทัพบกนะ อ ออกระเบียบมาโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับอนุญาตให้ผู้คุณทำประโยชน์ซึ่งเป็นอดีตผบ.เหล่าทัพอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะครับอยู่บ้านพักได้ต่างๆเนี่ยนะมันไม่มี กฎหมายฉบับใดรองรับนะครับให้ออกระเบียบมาเช่นนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการประกาศในรายการกิจจานุเบกษานะแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเช่นนั้นนะครับแต่ก็อยากเรียนถาม ท่านผู้บัญชาการทหารบก ท่านปัจจุบัน ท่านอภิรัชต์คงสมพงษ์นะครับ ผู้บัญชาการทหารบกท่านก่อนนะครับที่ทั้งสองท่านนี้ก็ไปให้ข้อมูลกับศาลรัฐธรรมนูญรวมทั้ง ท่านประวิตรวงษ์สุวรรณอะไรต่างๆเหล่านี้ว่านะครับว่า ในการที่ สร้างทางกองทัพบกสร้างบ้านพักรับรองให้คุณประยุทธ์หรืออดีตผู้บัญชากองทัพบกอยู่ได้เนี่ยนะครับอยู่นั้นนะนะครับโดยจ่ายน้ำค่าไฟให้ด้วยนะ นะครับ ถามว่ามันมีประโยชน์ถึง นะครับ คุณณรงค์พันธ์ผู้บัญชาการทหารบกคนปัจจุบันหรือคุณอภิรัตน์ นะหรืออดีตผู้บัญชาการทหารบกคนก่อนไหมหรือผู้บัญชาการทหารบกในอนาคตอีกไหม นะถ้ามองดูแล้วมันก็ผูกพันไปหมดนะ คนนู้นอยู่ได้คนนี้ก็อยู่ได้อะไรต่างๆนะครับ นั้นจึงเรียนถามผู้สื่อข่าวกับพี่น้องประชาชนว่าไอ้ที่กองทัพเนี่ย เอาเงินภาษีซึ่งเป็นงบประมาณของพี่น้องประชาชนเนี่ย ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับให้กับคุณประยุทธ์อยู่พักอาศัยมาเป็นระยะเวลา หกเจ็ด ปีเนี่ย มันถูกกฎหมายหรือไม่เอาภาษีพวกเราไปผู้ยี่ผู้ยำอย่างนั้นน่ะทำได้หรือ นะครับ ถ้าทำได้ใช่ไหมเอาเลย เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรสร้างบ้านพักคุณชวนริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหลังสภาเนี่ยให้คุณชวนอยู่ต่อไปจนตายไปเลยข้างหนึ่งนะครับ อย่างนั้นก็ทำได้สินะครับเอาแถมคุณสุประชัยอีกหลังหนึ่ง นะครับ แถมท่านรองอะไรสุชาติอีกหลังหนึ่ง เอาท่านเลขาด้วยเอา เอางบประมาณของราชการสร้างมันเข้าไป ให้อยู่ฟรีไปเรียนแบบกองทัพบกออกระเบียบมาบ้างได้ไหม นะครับ ซึ่งผมบอกแล้วไง คนเป็นทหารเนี่ย ไม่รู้กฎหมาย ผมบอกคุณประยุทธ์ตั้งแต่ยึดอำนาจแล้วคุณเป็นกบฏนะครับวันนั้นผมจะยิงกระบาลคุณก็ได้ ไม่ผิดคุณประยุทธ์ยังจะบอกว่าผมผิดอีกก็ เถียงผมอย่างเงี้ยนะเพราะตัวเองไม่รู้กฎหมาย ผู้จัดการทหารบกคนปัจจุบันนี้ก็เลย นะ คนอดีตก็ดีทุกท่านนะ เอาละในอาชีพคุณคุณอาจจะเก่งกว่าผม แต่ผมรับรองเลยเรื่องกฎหมายคุณสู้ผมไม่ได้หรอก นะครับ เป็นการที่คุณออกระเบียบมาอย่างเงี้ยนะ คุณรู้ไหมว่า คุณกระทำผิดกฎหมายด้วยนะครับ คุณเอาทรัพย์สินของทางราชการไปให้บุคคลอื่นใช้นะครับ คุณเอาอำนาจอะไรนะฮะ คุณไม่มีอำนาจนะครับ นะคุณก็กำลังกระทำความผิดกฎหมายอยู่คุณไปรับรองเขาเพื่อให้พ้นนะแต่คุณต้องมาติดบ่วงของกฎหมายในฐานะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอีกนะครับ รัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยอยู่ในกรอบเฉพาะเรื่องรัฐธรรมนูญเท่านั้นเองนะครับ นะ ความจริงปปชเนี่ยนะครับมีพระราชบัญญัตินะครับ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ นะหกหนึ่ง มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบัญญัติไว้ชัดเจนห้ามเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ นะรับทรัพย์สินอะไรต่างๆเนี่ยนะ ที่ไม่ใช่ประโยชน์ที่ไม่ควรได้อะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีระเบียบ นะครับระเบียบปี ถ้าผมจำไม่ผิดก็ปีสี่หนึ่งนะฮะ แล้วก็มาออกใหม่ เลยปีหกสามเนี่ยนะฮะห้ามรับเกินกว่า สามพัน บาท ห้ามรับเกินกว่า สามพัน นะครับเพราะฉะนั้น การที่ผู้บัญชาการทหารบกและอดีตผู้บัญชาการทหารบกออกระเบียบต่างๆให้อดีตผู้บัญชาการทหารบกที่ทำประโยชน์ให้มาพักอยู่อาศัยได้เนี่ยนะฮะ ก็เท่ากับ คุณเอาทรัพย์สินของทางราชการไปให้บุคคลอื่นนะครับ มาใช้ประโยชน์แล้วคุณประยุทธ์ คุณก็ยังรับ นะฮะ ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากกองทัพบกเนี่ย เกินกว่า สามพัน บาทอย่างที่คุณเรืองไกรแถลงเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วมันมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมก็คงจะต้องรับเรื่องนี้ไว้ พิจารณาไต่สวนนะครับ ตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนะฮะ บางท่านอาจจะงงเอ๊ะ เรามีอำนาจหรือนะครับก็ในเมื่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าวรรคสี่ก็บอกห้าม นะฮะ มิให้เรียกเอกสารหรือบุคคล นะเว้นแต่เพื่อให้ให้เรียกนะครับ แต่เว้นแต่ผู้พิพากษาตุลาการตุลาการที่พิจารณาคดีนะครับอันนี้เราไม่ได้เรียกผู้พิพากษามาครับเราเรียกเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญมาก่อนนะครับนำเอกสารตั้งแต่พรรคเพื่อไทยนะครับยื่นญัตติไปนะครับเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตลอดจนข้อคำตอบต่างๆนะฮะของทางคุณประยุทธ์แล้วก็ท่านอื่นๆที่ไปให้การต่อศาลรัฐธรรมนูญจนทางศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยมาพิจารณาอีกทีหนึ่งครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอะไรฮะเพื่อให้ประเทศ ชาติบ้านเมืองมันมีมาตรฐานนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ในการดำรงชีวิตอยู่สักทีไม่งั้นคนเราบางทีจะพูด บอกให้คนอื่นยึดกฎหมาย ให้ทำตามกฎหมาย แล้วตัวเขาเองทำตามกฎหมายกันหรือเปล่านะครับอันนี้นะครับนะเรากันวิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะก็จะยืนหลักนะครับเพื่อความถูกต้องของพี่น้องประชาชนของประเทศชาติผลประโยชน์ของบ้านเมืองนะครับ อย่างเท่าเทียมกันต่อไปนะครับผมจะรีบดำเนินการให้โดยเร็วที่สุดนะครับ